สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดพระสวยๆ EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมจะหยุดทุกวันเสาร์ของ1อาทิตย์นะครับผมพี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรได้เลยครับ0817941656 นะครับพี่ๆเบอร์โทรก็จะอยู่ในหน้าจอมีเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้นะครับผมองค์แรกของวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกจิของชาวจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งเป็นเกจิยุค 2500 ขึ้นมาเบอร์ต้นๆคู่กับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูนะครับพี่ๆมาแบบสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญพลล่มนะครับพี่ๆนี่เดิมๆเลยนะครับผม จัดสร้างปี 21 นะครับที่ระลึกในงานสมโภชนะครับผมท่าน กองรบพิเศษพลล่มนะครับที่2ลพบุรีนะครับผมพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับหลักร้อยนะครับพี่ๆไม่แพงนะครับผมเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเอา400 บาทพอนะครับพี่ๆไวๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะครับผมสวยเดิมๆเลยนะครับหาแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้งดงามมากๆเลยนะครับหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูนะครับผมนี่เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับผม องค์ต่อไปก็ได้หลวงพ่อขอมมาอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆหลวงพ่อขอมหน้าแก่นิยมเลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับพี่ๆไม่ผ่านการใช้เลยครับวันนี้ได้มาอีก2องค์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อขอมก้นกึ่งนะครับพี่ๆแบบแท้ดูง่ายเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผิวพรรณวันนะเดิมๆเลยนะครับพี่ๆผมส่วนมากผมจะไปเช่าตามบ้านที่แบบเก็บเก่าๆเดิมๆไว้นะครับพี่ๆนี่ได้มาสวยๆทุกองค์นะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพระแท้ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆนี่เดิมๆเลยครับจมูกโด่ง ไม่ผ่านการใช้นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อขอมนะครับวัดโพธารามหรือวัดไผ่ลงวัวนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นปิดตาเจ้าคุณนออธิษฐานจิตนะครับพี่ๆเนื้อผสมผงเนื้อดินผสมผงใบลานนะครับน่าจะออกวัดศรีขันนะครับพี่ๆนี่มีอักษรย่ออยู่นะครับ พบเจอน้อยเหมือนกันนะครับพี่ๆพิมพ์ปิดตานะครับผมนี่หลักร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับปี 13 ประมาณนั้นนะครับผมมีมุมมีทางก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระเดิมๆไม่มีหักไม่มีกระเทาะดีนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆผม ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นส่วนสมเด็จหรือว่าเป็นคะแนนนะครับพี่ๆน่าจะเลื่อมทองแดงหรือหน้าเก่าโบราณเลยนะครับพี่เก่ามากๆเลยนะครับพี่ๆนี่แต่ในรอยเขาแงะดูนะครับพี่ๆนี่เก่าจริงๆครับเป็นเนื้อเก่านะครับอาจจะเป็นหน้าก็ได้นะครับแต่นี้ ผมไม่แน่ใจนะครับแต่พระแท้แน่และก็เก่ามากๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเนื้อ ว่าเนื้อเขาดีจริงนะครับพี่ๆแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะครับนี่ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระผงคะแนนเก่าโบราณเลยนะครับเลื่อมกรอบแบบโบราณนะครับผมยินดีแบ่งปันได้ครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทั้งสุพรรณนะครับพี่ๆนี่ พระครู พิพิธนะครับพี่ๆพัฒนคุณเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะครับเป็นเหรียญจังหวัดสุพรรณนะครับวัดใหม่นพรัตน์นะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับพี่สวยไม่ผ่านการใช้เลยนะครับยาเขียวนี่แบบโอ้โหเดิมๆจริงนะครับพี่ๆนี่สวยปิ้งเลยนะครับพระจมูกโด่งอะไรดีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมยาไม่มีกระเทาะเลยนะครับพี่ดูง่ายๆเลยนะครับผมท่านใดชอบนะครับรู้จักมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ได้เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับมา2เหรียญนะครับนี่ไม่มีซองเดิมนะครับแต่ก็ราคาเบาๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเอาไม่แพงนะครับพี่ๆเอาเหรียญละ250พอไม่มีซองเดิมนะครับไวๆเลยนะครับผมพิธีปลุกเสกนี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับพี่ๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับหลวงพ่อเปิ่นบางพระพ่ออุตมะหลวงพ่อแพรวัดวิกุลทองนะครับพี่ๆแต่เหรียญสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆเนี่ยคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังไม่ผ่านการใช้นะครับพี่ๆเตียงว่าไม่มีซองแค่นั้นเองครับนี่ท่านใดสนใจพระดีพิธีใหญ่นะครับ ปี30นะครับพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับราคาเบาๆครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆ ก็จะเป็นพระกิ่งกาญจนาภิเษกนะครับปี39จะเป็นกิ่งจีนนะครับพี่ๆนี่ พระกิ่งยูไลซุกนะครับนี่โครงการพัฒนาบูรณะอุโบสถนะครับพี่วัดแก้วแจ่มจันทร์นะครับพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะครับจะเป็นเนื้อ3กษัตริย์เนื้อเงิน3กษัตริย์นะครับพี่ๆรุ่นนี้จะมีทองคำมีเงินล้วนมี3กษัตริย์นะครับพี่ๆนี่พิธีกาญจนาภิเษกพระแบบสวยแชมป์เลยนะครับนี่เงินทองนาคแบบโอ้โหนี่ดูพี่ๆดูศีรษะนี่หลุงขึ้นเลยนะครับพี่ๆนี่ความสวยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมพระกิ่งจีนนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็พิธีกาญจนาภิเษกพิธีใหญ่นะครับผมสวยปิ๊งๆเลยนะครับ นี่ดูง่ายๆเลยนะครับหมายเลขชัดเจนครับผมท่านใดสนใจนะครับพระสวยพิธีใหญ่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันได้ครับแล้วก็ได้หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเหรียญประสบการณ์กระไหลทองแบบสวยๆเลยนะครับพี่ๆบล็อกหัวห่างนิยมนะครับเหรียญสายสิญจน์ไหมนะครับผมกระไหลทองเดิมๆมีห่วงด้วยนะครับพี่ๆแต่ว่าห่วงเขาไม่ได้ใส่มานะครับเนี่ยผมไม่ได้เอามาติดมาอยู่ในอีกที่หนึ่งนะครับนี่ รุ่นพิเศษนะครับรุ่นประสบการณ์บล็อกนิยมเลยนะครับกระไหลทองแบบแชมป์ๆเลยนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับท่านใดสนใจนะครับผม มีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ผ่านการใช้ตัวจริงนี่แบบหูกระไหลนี่วาวเลยนะครับทองทองเลยนะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นพระมวลสารดีมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับนี่เป็นหลวง หลวงพ่อประกาศนะครับนี่พระครูประกาศนะครับพี่ๆปี06ผมเคยได้มาองค์สมัยก่อนเรื่องพลาสติกเก่านะครับพี่ๆแต่องค์นี้เนี่ยครับพี่ๆยันหลังติดชัดพระหนาหูตากระพริบเลยนะครับพี่ๆพิธีปลุกเสกดีมากๆเลยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี แล้วก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะครับแล้วก็แม่ชีบุญเรือนด้วยนะครับวัดอาวุธนะครับพี่ๆนี่น่าใช้มากๆเลยปี06นะครับพระดีมีประสบการณ์นะครับผมนี่ปลุกเสกโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับมวลสารที่ใช้ก็สุดยอดทั้งนั้นนะครับนี่พระสวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหนาบึกๆเลยนะครับนี่ดูง่ายๆเลยครับผมท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับองค์นี้นี่สวยจริงนะครับพี่ๆดูคราบฝุ่นนะครับ แบบบ้านๆจริงๆเลยนะครับนี่หูตากระพริบเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นพระดีมีประสบการณ์อีกหนึ่งลูกอันนะครับผมเป็นพระเทิดขนนกค่ายอดิศรนะครับพิธีใหญ่มากๆเลยนะครับปีหนึ่งกว่านะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดละหารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปู่โต๊ะวัดดูชิมพีหลวงพ่อกวยหลวงพ่อแพรโอ้เกจิแบบทั่วฟ้าเมืองไทยจริงนะครับรุ่นนี้นี่และมีประสบการณ์เยอะด้วยครับผมนี่พระเทิดขนนกหรือคล้ายๆพระร่วงนั่งนะครับค่ายอดิศรนะครับสวยๆแชมป์ๆเลยนะครับในท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมพระสวยเดิมแบบว่าไม่ผ่านการใช้นะครับผมและต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นเหรียญรุ่น2นะครับพี่ๆนี่พศลึกมากๆเลยนะครับสร้าง 2518 สวยสวยเดิมๆเลยนะครับพี่ลูกค้าประหลอดคาบรุ้งเดิมๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางเป็นเหรียญรุ่น2ปี18หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับผมรุ่นแรกน่าจะประมาณปี13นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระครูภาวนาวิสุทธิ์วัดอัมพวันนะครับพี่ๆเนี่ยสวยปิ๊งๆเลยคณะศิษย์สิงห์บุรีสร้างถวายนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆเก่ามากๆเลยสมเด็จเผื่อพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับนี่โหแบบฝุ่นๆและมีเหมือนการลงทองโบราณเก่าด้วยนะครับพี่ๆแต่ว่าผมไม่ทราบจริงๆครับว่าเป็นสมเด็จที่ไหนนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสมเด็จเก่านะครับผมนี่เก่าจริงนะครับพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับผมปี0กว่านะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปลุกเสกปี08นะครับพี่นี่มวลสารเก่านะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ได้การปลุกเสกนะครับเพราะสุดวัดหางน้ำสาครอย่างเงี้ยครับนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับผมนี่ออกวัดปากคลองมะขามเท่านะครับผมองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆเป็นปิดตาเก่าเนื้ออย่างกับวัดพับเลยนะครับพี่ๆเก่าจริงนะครับนี่เนื้อแบบโหแบบสมเด็จเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระปิดตาโบราณเก่าเนื้อหาจัดจ้านมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ดูง่ายๆเลยนะครับค่าแป้งเดิมๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงปู่คงนะครับพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะครับเป็นทองฝาบาทนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับรุ่นจงสำเร็จนะครับผมท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญวัดบางกระพร้อมหลวงปู่คงนะครับองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับพี่ๆก็จะเป็น พระกิ่งนะครับเนี่ยทำแบบคล้ายๆวัดคลองตะเคียนนะครับแต่เป็นวัดประดู่ทรงธรรมนะครับพี่ๆนี่มีจานเต็มทั้งองค์เลยนะครับพระไม่ผ่านการใช้เลยขี้ยุงเดิมๆเลยนะครับนี่พระกิ่งวัดประดู่ทรงธรรมนะครับผมท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดิมๆดีครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผมท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมทุกๆวันแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ